สวัสดีครับ วันนี้ทิดควร Channel มาอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2ครับ หลายๆคนยังไม่รู้ว่าสินค้าที่ ขายอยู่ตามร้านขายของชำหรือว่าร้านขายส่ง ในตัวเมือง มีความเป็นไปเป็นมาอย่างไร วันนี้ ทิดควร Channel จะพาไปชมกันครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ เรา ต้อง มาทำความรู้จักนะครับ มาทำความรู้จักนะครับว่าสินค้าที่เราขึ้น ตรงนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าอย่างไรนะครับ นี่ก็ เอาตามภาษาบ้านๆเรานะครับเขาเรียกว่าของหน้าบ้านนะครับหน้าบ้าน หรืออีกภาษาหนึ่งก็เรียกว่าโชห่วย หรือภาษาทั่วๆไปนะครับก็เรียกว่าของเบ็ดเตล็ดนะครับ คือของเบ็ดเตล็ดนี้ก็จะ มีทุกๆอย่างมีหลายอย่างนะครับ ปะปนกันไปนะครับ พูดง่ายๆว่า อยู่ที่ร้านค้านะครับในตัวเมืองใหญ่ๆหรือว่าร้านขายของชำในตัวเมืองใหญ่ๆนะครับ เขาขายอะไรกันบ้างแล้วมีกี่ร้านนะครับ ก็จะมีของทุกร้านนะครับไปส่งทุกร้านนะครับร้านละชิ้น2ชิ้นก็ว่ากันไปนะครับ อย่างคันนี้นะครับ4ชิ้น5ชิ้นนะครับ คนเรียงก็เรียงไปนะครับเรียงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นได้ว่าความสูงนะครับความสูงก็จะประมาณนี้นะครับขึ้นเลยขอบกับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ก็รถหนึ่ง ก็ประมาณ400 กว่าชิ้นนะครับถึง500ชิ้นนะครับ วางเลยวางเลย นั่นไหนครับวางแล้วครับ ต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ใส่เยอะๆของที่มาที่ไปนะครับก็คือ มันจะเริ่มต้นจากโรงงานนะครับ แล้วก็เริ่มต้นจาก shelf นะครับ shelf ไม่ shelf ขายของนะครับ shelf ขายของ เซลล์เขาก็จะสั่ง รถอย่างนี้นะครับรถเป็นรถบางบริษัทก็เป็นรถ กระบะตู้ทึบนะครับบางบริษัทก็เป็นรถ6ล้อบางบริษัทก็เป็นรถ4ล้อนะครับมาส่งของนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าร้านปลายทางนะครับร้านปลายทางเขาจะสั่งให้เซลล์นะครับมาส่งร้านไหนนะครับ แล้วก็ เซลล์นะครับเขาจะสั่งให้รถมาส่งที่ขนส่งไหนนะครับแต่ละจังหวัดนะครับก็มีขนส่งเยอะแยะเลยไม่ต่ำกว่า4 5 หรือ 10บางจังหวัดใหญ่ๆก็เป็น10เลย ขนส่งสินค้านะครับ ก็พูดง่ายๆคือของที่มาส่งนี้ก็คือ จะมาส่งตามคำสั่งของเซลล์นะครับเซลล์เขาจะมาสั่งมาส่งขนส่งไหน คนขายของหรือว่าโรงงานนะครับก็ต้องมาส่งขนส่งนั้นนะครับ นี่แหละครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับ มีทุกอย่างนะครับ ก็ สมมติว่าขึ้นเต็มแล้วนะครับขึ้นเต็มก็จะประมาณสูงเลยขอบกระบะไปประมาณ1 เมตรนะครับ แล้วก็ทีมงาน จะคุมผ้าใบนะครับมัดเชือกให้เรียบร้อยแล้วคุมผ้าใบ ก็เตรียมออกเดินทางไปส่งลูกค้า พอไปส่งลูกค้าเรียบร้อยนะครับ พอไปถึงปลายทางนะครับปลายทาง ก็จะไปลงไว้ที่โกดังนะครับโกดังแล้วก็คัดแยกสินค้าว่า จะไปส่งร้านไหนก่อนนะครับเพราะว่าบางร้านก็มี10 ชิ้น20 ชิ้นบางร้านก็1 ชิ้น2 ชิ้นนะครับก็แล้วแต่นะครับเขาจะฝากส่งไปนะครับ ขึ้นรถกระบะ มีคอกนะครับจะได้ใส่ ได้เยอะๆนะครับก็เอาไปส่งตามร้านค้าของชำหรือว่าตาม ร้านค้าขนส่ง ร้านค้า ค้าส่งนะครับ ก็จะไปเก็บเงินปลายทางตามร้านนะครับตามร้านค้าที่เราไปส่งนะครับ เป็นชิ้นละ ชิ้นราคาของก็จะมีตั้งแต่35 บาท40 บาท50 บาท60 บาทก็แล้วแต่ ลักษณะของของนะครับ นี่ครับ พนักงานของเรากำลังเรียงของจัดของนะครับ
โอ้ยจริงเลยไปได้แล้วกลับเอง โอ้แถมได้อีกแบรนด์หนึ่ง
ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่เก็บของวางของนะครับ ก็จะมีรถทยอยมาส่งเรื่อยๆนะครับ ทั้งตลอดทั้งวันเลย
โอ้นอกเลย ตกไปนี่เลย
ทาง
นี่ไงเขายกของการยกของเขายกอย่างนี้ประกาศเขาด้วยเนี่ยการยกของ
พนักงานนะครับพนักงานของเรา เอาสาธิตการแบกของยกของให้หน่อยครับ ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นของหนักนะครับ ถ้ามี ของหนักๆก็จะเอาขึ้นรถก่อน เพราะว่าเอาของหนักปูพื้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าของ เอาของเบาขึ้นก่อนเอาของหนักขึ้นทีหลังก็จะ ทับกันนะครับแตกหมดนะครับ เพราะฉะนั้นจึงเอาของที่ว่าหนักๆนะครับ ขึ้นก่อนนะครับปูพื้นมา จนสุดรถนะครับแล้วก็ เอาของเบาขึ้นตามหลังนะครับของเบาๆ ทางนี้ก็มีของสดมาด้วยนะครับวันนี้ของสด ก็จะเป็นพวกหมึกนะครับกุ้งนะครับที่ เขาไป ส่งนะครับตามร้าน หมูกระทะนะครับ ตามร้านหมูกระทะหรือร้านอาหารนะครับร้านอาหารก็มีนะครับ
ปลาสลามบอกกันไงทางในนะฮะ
มีอะไรบ้างครับ
มีปลาสลามนั่น สลามปลาวาน
อ๋อ
ยีราฟยีราฟ
ยีราฟด้วยอ๋อสิงโตอ๋อ
เออ
แล้วมีแมงกะพรุนแมงกะพรุนก็มีเนาะอ๋อ
มีแมงกะพรุนมียีราฟมี
อ๋อ อ๋อ มีปลาวาฬด้วยมั้งขนาดนี้มีปลาวาฬด้วย ในระหว่างที่รอของเต็มรถนะครับคนขับรถก็จะ นั่งแล้วก็ คุยกันนะครับ
ใส่ความคิดหาเงินไหนมันใจหมด
คุยกันนะครับคนขับรถก็คุยเรื่องรถแหละครับ คนแบกของก็คุยเรื่องแบกของ
ยังมาว่ามันคิดแก้ไป
นี่ครับบรรยากาศฝั่งโน้นก็จะเป็น ขนส่งของนิ่มนะครับนิ่มจะมี จังหวัด เชียงใหม่นะครับพะเยาแพร่นะครับเชียงรายนะครับ ของก็มีอย่างนี้แหละครับมีทุกอย่างนะครับ สากกระเบือยันเรือรบก็ว่าได้
เดี๋ยวรถยังไม่มา
อ๋อเรือรบยังไม่มีเครื่องยนต์อ๋อ ยังไม่มีเครื่องยนต์มาไม่ได้เรือรบ นี่ครับของบนรถก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับเรียงไว้นะครับเอาของหนักวางล่างนะครับของเบาค่อยไว้บนนะครับ ถ้าเอาของหนักไว้ทั้งหน้าทีเดียวนะครับมันก็จะหนักนะครับรถก็หนักหน้านะครับ วิ่งก็ไม่ได้หรอกครับ เพราะว่ารถมันหนักหน้าพวงมาลัยก็น่าจะหนักเหมือนกันถ้าเอาของหนักไว้หน้าหมดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาของหนักปูพื้นมาเลยนะครับ ก็มีทุกอย่างแหละครับของครับ พูดง่ายๆว่าร้านค้า ในตัวเมืองมีกี่ร้านนะครับก็จะมีของทุกร้านแหละครับมาส่งครับ คราวนี้ก็รอของเบาอย่างเดียวครับ ครับ หลังจากที่ ขึ้นของเต็มรถนะครับ เรียบร้อย ทาง พนักงาน ของเรานะครับก็ได้ ดึงผ้าใบ ช่วยกันคุมผ้าใบนะครับ เอาดึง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  วันนี้ของไม่เต็มรถเท่าไหร่นะครับปกติจะเปิดท้ายนะครับแต่ วันนี้นะครับ ปิดท้ายทั้งสองคันนะครับปกติก็จะเต็มรถนะครับแต่ วันนี้ของไม่เยอะนะครับก็เลยปิดท้ายทั้งสองคันนะครับ นะครับก็จะคลุมผ้าใบแบบนี้แหละครับ แต่วันนี้ของไม่เต็มเท่าไหร่ก็เลยปิดท้าย ดึงดึงดึง โอเค หลังจากที่ดึงเสร็จนะครับก็ คนรถก็จะมัด เชือกนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ งานมัดผ้าใบก็ เห็นเบาๆอย่างนี้นะครับเห็น ง่ายๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ ถ้าคนไม่เคยทำนะครับ บอกเลยว่าหนักนะครับ เหงื่อแตก เหมือนอาบน้ำเลย นะครับคันนั้นก็ ทำการดึงผ้าใบลงแล้วครับ ก็หลังจากที่คลุมผ้าใบเสร็จแล้วนะครับก็ จะ มัดผ้าแดงนะครับตรงท้ายนะครับถ้าเปิดท้ายก็มัดผ้าแดงถ้าไม่เปิดท้ายก็ไม่ต้องมัดก็ได้นะครับมัด พูดถึงกรณีเปิดท้ายนะครับเปิดท้ายหมายถึงของเยอะๆ เปิดท้ายเราต้องมัดผ้าแดงนะครับผ้าแดง แล้วก็ไฟพ่วงท้ายเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์นะครับ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวนะครับแล้วก็ออกเดินทางได้ หลังจากที่เดินทางไปถึงปลายทางนะครับก็ จะมี พนักงานนะครับอยู่ที่ปลายทางนะครับ บางบริษัทก็ 6-7 คนบางบริษัทก็10 คนอย่างนี้ แล้วก็มีเสมียนมีผู้จัดการนะครับ มาเช็คของนะครับ คนงานก็ขนของลงกองไว้ อยู่ที่โกดังนะครับแล้วก็จะแยก ว่าชิ้นนี้ชิ้นนี้ไปลงร้านไหนบ้างนะครับไปลง ของมีของร้านไหนมีกี่ชิ้นกี่ชิ้นนะครับก็จะนำขึ้นรถ กระบะนะครับมีคอกสูงแล้วก็ นำไปส่งตามร้านค้านะครับตามร้านขายของชำหรือว่าร้านค้าส่งนะครับ บางเจ้าก็10 ชิ้น บางเจ้าก็5 ชิ้น 6 ชิ้นแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เขาจะส่งไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอสรุปสั้นๆว่า นี่ภาษาบ้านๆเราก็คือ ของหน้าบ้านนะครับ ถ้า ได้ยิน แบบว่ามาขึ้นของหน้าบ้านก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นของแบบนี้นะครับ หรือว่าภาษาอีกภาษาหนึ่งนะครับ คือของโชห่วยนะครับ อีกภาษาทั่วไปนะครับก็คือของเบ็ดเตล็ดนะครับ ก็ขอให้เจ้าเข้าใจตามนี้นะครับ